นั่งข้างๆ เนี่ยนั่ง เจ้าเสือตอ ดูเจ้าเสือตอสิ
แม่น้ำสุดแสนกว้างใหญ่ บึงบอระเพ็ดกว้างไกล จระเข้ใหญ่
อู้จระเข้แล้ว
ว่ายน้ำไป ด้วยรักยิ่งใหญ่ เก็บไข่มาฟูมฟักเติบโต แต่เล็กจนใหญ่เจ้าเสือต่อไม่ห่างลุงไปไหน เปรียบบึงนี้เป็นบ้านใหญ่ และลุงแค่คือพ่อเรา แต่เล็กจนโตโอเสือต่อไม่มีเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ อยากออกตามได้ดังฝันได้ไหมลุงช่วยที เจ้าเสือต่ออยากท่องไปไกล เพื่อตามหาเผ่าพันธุ์ส่วนเพื่อนร่วมทางด้วยรักยิ่งใหญ่ช่วยตามฝัน ลูกปลาน้อย ออกเดินทาง บึงว้าวว้าว ออกตามฝัน ลูกปลาน้อย โอ้โห
ไงไอ้หนู ถึงกับตะลึงเชียวเหรอ
นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันออกมาจากบ้านแล้วนะลุง ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า โลกภายนอกมันจะกว้างใหญ่และน่าค้นหาขนาดนี้
เจ้าเองก็อย่าคะนองใจ ตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆให้มากนะ อย่าลืมว่าทุกที่มีอันตรายทั้งนั้น เจ้าต้องระวังตัวให้ดี
ครับลุง
สมัยก่อนตอนที่ลุงยังหนุ่มๆ และบึงบอระเพ็ดก็ยังสดใส ลุงก็ออกมาเที่ยวแทบทุกวัน ไปแทบทุกซอกทุกมุมเลยละ ไม่อย่างนั้นจะไปเจอเจ้าได้ยังไงกันเล่า ที่บึงบอระเพ็ดสมัยที่ลุงยังหนุ่ม มีปลาเยอะแยะมากมายกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบแปดชนิดเลยล่ะ แล้วก็ยังมีปลาเสือต่ออย่างเจ้าเยอะแยะเลยด้วยนะ แล้วที่บึงบอระเพ็ดยังเป็นแหล่งพันไม้น้ำอีกหลากหลายชนิด ทั้งพืชใต้น้ำ พืชลอยน้ำ และพืชยืนน้ำ แต่ว่าที่เห็นเด่นชัดเยอะมากๆเลยล่ะก็ก็คงจะเป็นพืชจำพวกบัว ทั้งบัวแดงและบัวหลวงที่มีมากถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่น้ำ เจ้ารู้ไหมว่าบัวสวยๆเนี่ยแหละ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเช่นกันนะ แล้วที่นี่ก็ยังเป็นที่หาของอีก
โอ้จระเข้ ตัวใหญ่
นับว่าเป็นแหล่งชุกชุมของจระเข้ได้เลยแต่ว่าตอนนี้พวกพืชนี้แทบจะไม่เหลือในธรรมชาติแล้ว เพราะว่าพวกลุงโดนล่าเรียบร้อยเพื่อนำหนังสีเหลืองๆที่พวกมนุษย์มองว่าสวยไปทำเป็นกระเป๋ากันนะสิ เอ้ยพูดแล้วมันก็น่าขนลุกเลยนั่นเนี่ย กลัวโดนจับไปเป็นกระเป๋าจริงๆอ่ะเฮ้ย
<laughs> ถึงแม้ว่าหนังของลุงจะมีราคา แต่ว่าเหี่ยวๆแบบเนี้ยเขาก็ไม่เอาหรอกมั้งลุง
อื้อหือเจ้านี่เนี่ย
<laughs> ก็มันเหี่ยวจริงๆนี่นา
ก็จริงนะ
เหนียวไหม
ว่าแต่เจ้าเถอะคิดออกเดินทางแบบนี้แล้ววางแผนไว้ยังไงบ้างล่ะ ลุงจะได้พาไปถูก
เออฉันเองก็มืดแปดด้านไปหมด ไม่คิดว่าโลกภายนอกจะกว้างใหญ่ขนาดเนี้ยแล้วยังไม่รู้เลยว่าจะเริ่มยังไงก่อนดี
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ลุงจะพาไปพบเฮียดุเพื่อนเก่าของลุงสมัยหนุ่มๆตานั่นน่ะรอบรู้ทุกเรื่องเลยล่ะ และลุงคิดว่าเขาก็น่าจะช่วยเจ้าได้
ไปแล้ว ฟาง ค่อย ๆ นั่งดี ๆ นู่น ตัวอะไรอะ ปลาอะไร
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าคุณลุงเคยเห็นปลาเสือตอแบบผมผ่านมาแถวนี้บ้างไหมครับ
หืม <laughs> ข้าเองก็อยู่ที่นี่มาหลายสิบปีแล้วไอ้ปลาแบบเจ้าเนี่ยข้าไม่เคยเห็นมานานแล้วนะ แต่ข้ารู้ตำนานอยู่เรื่องหนึ่ง เล่าขานกันว่า ในบึงบอระเพ็ดเนี่ย ยังมีสถานที่ที่สวยงาม และคงสภาพของระบบนิเวศที่สมบูรณ์ เป็นดินแดนในฝัน ที่ใครได้ไปแล้ว ก็ไม่คิดจะกลับออกมาอีกเลย เหล่าสัตว์น้ำทั้งหลายเรียกกันว่า นิมิตนคร และที่นั่นน่ะก็มีปลาเสือต่ออยู่มากมายอีกด้วย
ฮะ จริงเหรอครับคุณลุง
<laughs> จริงดิ นี่ข้ามีแผนที่นิมิตนครที่ทวดของทวดของทวดข้าวาดเอาไว้ ตอนที่ท่านกลับมา
ผมจะต้องหานิมิตนครให้เจอให้ได้ ขอบคุณมากนะครับ
อีกไม่นานก็จะไปถึงนิมิตนครแล้วนะ
รีบไปกันเถอะลุง ยาฮู
อืมไปเลย <laughs>
อุ๊ย
ลุง ช่วยผมด้วย
โดนจับแล้ว
ผมติดอยู่ในแห ใครก็ได้ ช่วยผมที
อืม โดนจับแล้วนะ
ผมติดอยู่ในแห ลุง ช่วยผมด้วย ฉันมาช่วยแล้ว
อืม
ขอบคุณมากครับที่มาช่วยเหลือผม
นกมาช่วยแล้ว
ไม่อย่างนั้นผมคงแย่แน่ๆเลย ไม่เป็นไรหรอกจ้าฉันน่ะทนเห็นเด็กถูกรังแกไม่ได้ เลยเข้าไปช่วยเท่านั้นเอง แล้วเธอมาทำอะไรแถวนี้ล่ะจ๊ะ คือผมกำลังมุ่งหน้าไปนิมิตนครนะครับ ไม่ทราบว่าคุณพี่คนสวย พอรู้จักนิมิตนครไหมครับ แหม เรียกฉันว่าคุณเจ้าฟ้าแล้วกันนะจ๊ะ สัตว์ที่อาศัยอยู่ในบึงบรเพชรส่วนใหญ่แล้ว ก็จะเป็นพวกสัตว์น้ำและสัตว์ปีกอย่างพวกเรานี่แหละจ้ะ แต่ก็ยังมีพวกมนุษย์ที่เข้ามาอาศัยอยู่เช่นกันนะ พวกชาวบ้านน่ะ มักจะอาศัยอยู่บริเวณทางทิศเหนือของบึง เพราะตรงนั้นน่ะเป็นพื้นที่ตื้นเขิน และมีแม่น้ำน่านไหลผ่าน ยังไงซะ เจ้าก็พยายามอย่าไปแถบนั้นก็แล้วกันนะ ที่บึงบรเพชรน่ะ เมื่อก่อนนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะ จะมีนกอพยพมากันทุกๆฤดูหนาวจากทางตอนเหนือ ซึ่งในช่วงนั้นมีนกมากมายถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ชนิดเชียวล่ะ ถ้าเธออยากเห็นพวกเรารวมตัวกันเยอะๆเนี่ย ฉันขอแนะนำให้เธอตื่นมาชมตอนเช้า หรือช่วงก่อนพระอาทิตย์ตก เพราะนั่นเป็นเวลาออกหาอาหารและกลับเข้ารังของพวกเรา แต่ตอนนี้จำนวนนกของบึงบรเพชรลดลงอย่างมาก เพราะสภาพแวดล้อมที่ไม่สมบูรณ์ดังเดิม ทั้งจากการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ และการทำลายโดยมนุษย์ เธอรู้ไหมว่า ตอนนี้บึงบรเพชรมีพื้นที่เหลือเพียงแค่ หกหมื่น ไร่เท่านั้น ทั้งๆที่เมื่อก่อนน่ะ บึงแห่งนี้มีขนาดกว้างใหญ่ถึง หนึ่งแแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ไร่เชียวล่ะ เฮ้ย น่าเสียดายจริงๆ อุ๊ยเล่ามาซะยาวเชียว ถึงแล้วละจ้ะ จากนี้ไปเธอต้องระวังตัวเองด้วย อย่าให้ใครจับไปได้อีกล่ะ ครับคุณเจ้าฟ้าคนสวย ขอบคุณมากนะครับ ยินดีจ้า อยู่ไหนนะ เฮ้ย อยู่ไหนกันน่ะ เฮ้ย อืมไหนล่ะนิมิตนครน่ะ มาว่ายแข่งกันเปล่าเลย
เจ้าเสือตอ เจ้าเสือตอ เจ้าเสือตอตื่นได้แล้ว ลุงตามหาเจ้าแทบแย่ ที่แท้ก็มาอยู่ที่นี่เอง
ลุง เมื่อกี้ผมเห็นนิมิตนคร มันเหมือนความจริงมาก เป็นบึงที่สวยและสมบูรณ์มากๆ เสียดาย ที่สุดท้ายเป็นได้แค่เพียงฝัน
แล้วเจ้าไม่อยากลองทำความฝันนั้นให้เป็นจริงดูหรือไง
อยากให้แผ่นน้ำกว้างใหญ่ บึงบรเพชรกว้างไกล คืนความสมบูรณ์ เพิ่มพูนงอกงามฟูฟื้นชื่นบานสรรพชีวันนั้น
มีไข่นก <coughs> มีบัวด้วย เห็นไหม ต้นไม้เห็นเปล่า
กลับมา
อุ้ย
เพื่อฝันเป็นจริงโปรดช่วยกันหยุดทำลายแหล่งน้ำ เพื่อบึงสวยได้คืนใสเก็บไว้จนลูกหลาน พวกเราเองคือหวังของเราบึงสวยคืนกลับมา
อุ้ยจระเข้
พวกเราเองคือหวังของเราบึงสวย
<coughs>
บึงบรเพชร